เอองามเมื่อไหร่ล่ะย่างไก่ ถือทุเรียนย่างไก่หักแขกเลย
แค่ขนมลูกอมทุเรียนยังคอแข็งจริงเลย
ก็แข็ง
ยืนบ่ลง แค่ได้กินกูสิหัก
เยอะแล้วนะเนี่ย
พอแล้ว
อาแววเรานางแพ็กจนบ่ได้พัก แรงงานต่างดาว
พ่อจะโดนเหรอเนี่ย
แรงงานต่างดาว เพิ่นบอกว่าพอพอเพิ่นย่างบ่เซาเนาะ
เราของขึ้นมาให้ได้ เก่งหรือเปล่าเก่งเก่งเก่ง
เอาอยู่เก่งเราอยู่เก่งบ่ได้เศร้าเลยเลย เนี่ย
มันสิได้เซาจังไดในเมื่อ คนข้างๆก็โยนมาโยนมาเนาะ
ผมเนี้ยมาใส่ประโยชน์เนี่ย
คนข้างๆก็โยนมาเนาะ ลูกหลายเป็นจังซี่แหละ แทนที่ว่าลูกหลายพ่อแม่สิสบาย ลูกหลาย มีลูกหนึ่งคนจนเป็นสิบปีนี่คือความจริงนะเนี่ย ไม่ได้ไกลเลย
พอแล้วนะ ตลาด
ของไซเล็กจะถุงไหน
ถุงกับผมเนี่ย
ทำไม ทำไมไซส์ใหญ่คือมืดแท้มื้อนี้
ไฟล่ะ
ไฟบ่ได้ชาร์จ
ไอ้เบิดไฟเหรอเนี่ย
โอ้ยแพ็กไปแพ็กมาจะเอาเบอร์เก่ามาใส่ ไซส์ใหญ่มืดตึบเลยมื้อนี้
ไฟไฟจะมีไฟ
ย้ายตัวนี้ไปต้น โอ้ยมันสิเสียสายตา
โอ้ย
ไฟนี่แค่ที่เราอยู่ได้เนาะ ชาร์จได้ มันอยู่ได้ เลยสองชั่วโมง
เพชรตามแม่ มองกลางคืนได้สบายสบาย
เว้าเราเป็นตาอยากหัวเนาะ เหตุงานปั่นแรงงานต่างดาว ต่างดาวมันเป็นจังซี่ ต่างดาวมันเฮ็ดบ่หยุดจังซี่คนไทยมัน เป็นจังไดคนไทย ต่างกันบ่
แบบนี้ต่างดาว
ใส่เหล็กไปเย็บเอาเด้อ หม่อมแม่ไวไวไวอยู่กับบ่แล้วหม่อมพ่อ เด็ดพ่อย่างบ่หยุด
เอาว่านใส่คาแรงไปหลายบาทนะใส่
มันคนเหลือแล้วใส่มือแล้ว หามาหลายตัวไหนก็ใส่เนื้อ
โอ้ยเห็นมาก็ได้
เจ็ด
สี่โต
ไปตลาดใส่เงินแค่
รับจ้างถอนมันมือละสามร้อยก็ใส่ซ้ำเก่า
สามร้อยใส่สามร้อยเลย
ถ้าเอาได้หลายใส่เหมือนที่เก่า
ได้หน่อยก็ใส่หน่อยได้หลายใส่หลาย
เออ
เบิดนำค่าเหล้านั่นล่ะ
เลือดเลย
เบิดนำค่าเหล้าล่ะ อีแป้งมาคิดสี่ร้อยแปดสิบพะนะ
ของกินของใส่
แค่ค่าเหล้า แค่ค่าเหล้ากับค่าน้ำมันคนน้ำมันรถนี่ก็
เก่งกินหลายมันหลาย
สี่ร้อยแปดสิบพอแรงแล้ว สิว่าว่าเขาใช้หลายต้องถามว่าเจ้าของนั่นล่ะ
เก่งเกินเลย
โอ้ยสามห้าร้อย
ใช้หลาย นั่งอยู่บ้านแต่เงินเบิดเนาะ
เหลือเลย
นั่นแหละประชากรมันหลายโพด
สิซื้อให้ผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่ง
ไม่
ต้องซื้อ
แถมซื้อแล้วเขาบ่เอาอีกซ้ำใจอีก
ว่าเจ้าล่ะ
เจ็ดแจแล้ว
เดี๋ยวเราไปใส่ หานั่นละ
ว่าเอาดอกประธานเดฮอนให้เมียให้นี่อยู่เอาดอกให้เขาไว้เห็นเนี่ยมันเต่าคนบ่มีเสียเมียใส่
อืม
เสียหลายคนที่บ้าน การใส่ เอาเจ้าแบบ
ป๋าพริกเฮ็ดจักถุง
เป็นเจ้าก็ป่าซื้อให้เด้ เราบ่เก่า
แค่หาอันนั้นมัน
เอาบ่เก่า
สร้างซ้ำเก่านั่นล่ะ
สามขีด
อันนั้นหาถุงลงโลละสี่
ไปถึงนะ
อ่า
ละสี่สี่
อันเนี้ยนะ สองโลกกัน โลกกันหา
เออ
อุตส่าห์ว่าซื้อตัวหนึ่งโอ้ยซื้อไปฝากทั้งคู่พุ่นล่ะว่าซั่นโอ้ยเนาะ คือสันแท้เธอ
แต่มัน มันก็พอดีกับยี่ห้อมันเหมาะกับ
มันสวยอะเนาะตาลมันสวยมันมียี่ห้อด้วยนะ
เขา
อืม
ปกติสิบ่ค่อยซื้อเสื้อกันหนาวในตลาดนัด
พอซื้อมาเศร้าหนาวจ้ะ
<laughs> เอาป๋ามันได้ห้าถุง
วันที่สิบสามนี่แหละ
ห้าถุงหกถุงได้บ่ แต่ว่าเอาออกอีกหน่อยหนึ่ง
ได้บ่
นี่ห้อน
ถ้าเอาออกอีกหน่อยหนึ่งมันจะได้หกถ้าบ่เอาออกมีแต่สิเพิ่มขึ้นไปเป็น
หาเงินดาวแอร์
หลังสุขานี่ก็
ห้า ได้ห้าถุง
ตาบองก็จะไป
เอาไงจ๊ะ
จาก ฟ้า
เอาไงจ๊ะ เอาไงจ๊ะ
เตรียมดาวแอร์ไปเลย
ตาปีเลย
อันนี้เบอร์หยังวะ
ว่าได้ไป ซื้อตัวนี้ว่าได้ไปเบิ่ง
ใส่สีเลยติ
บ่บ่บ่แกะ
ของมื้อนี้ไปซื้อปูนฉาบฉาบไป
เพราะว่าซื้อมาราคาเดียวกันนะลูกชิ้นแบบเดียวกันแต่ว่า
ซื้อสี ราคา
ตกลงเพิ่มหรือจะลด
ลด
ลด ลด ลดใช่ไหม เพิ่มถุง เพิ่มเข้าไปอีกถุงนึงใช่ไหม เพราะมันเพราะมันแพงแล้ว
มันไก่ ว่าไงไก่
อ๋อ
เพราะว่ามันหายใจบ่อีเลยค่ะมันบ่แม่นหน้าหนาวหายใจบ่ออก หายใจบ่ได้
เอาเลยเดี๋ยว
หายใจบ่ได้
แต่หน้าหนาวยังอุ่นอยู่
อยู่อยู่ได้ญ้อนหน้าหนาว
ที่ที่อาซื้อเสื้อกันหนาวมื้อวานบ่แม่นหยังดอก มันไม่ได้หนาเกินไปแล้วมันไม่ได้บางเกินไป เพิ่นสามารถใส่ได้ทั้งสองหน้า
หนาวขนาดหนาว
หน้าร้อนเพิ่นก็ใส่ได้หน้าหนาวเพิ่นก็ใส่ได้ แต่กี้ต้องซื้อให้ลูกเดี๋ยวนี้ลูกมันมีเมียแล้วให้มันซื้อเอง
หลายๆก็อยากซัก
เฮ้ย
ซักผ้าแต่ละเที่ยนี่เป็นมับมับ
เชือกไปไสวะ
สองหอบสามหอบ
เชือกบางและเชือกหนามา ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันทำงานไม่ได้พักเลยวะ
หมาดำมา
ไม่ได้หยุดมือเลย
ลงเนื้อได้มาทับถามหาเนื้อ
เนี่ยเนี่ย
ปานนั้นก็ยังสาย
แดง ไป
สายแล้วใช่ไหมเนี่ยตีสามแล้วใช่ไหม ตีสามแล้วมันสายแล้ว
ใช่อยู่ดอกเอาไปหลายๆขายได้ เอาไปหลายยังยังว่า